สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ 9 สิงหาคม 2566 นะครับผม ขอเชิญเที่ยวงานบุญสมทบทุนเข้าวัดบ้านห้วยแก้งนะครับ ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ บั้งที่ 1 หนุ่มราศีเปิดหัวบั้งแรกเลยนะครับ บั้งที่ 2 เทพตุตุคิว 2 บวกชมรมประกันภัยยโสธรนะครับ บั้งที่ 3 นาซาประเทศไทย บั้งที่ 4 นครตาลสุม บั้งที่ 5 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 6 สมคิดการเบาะ 7 ก้องฟ้า 8 ไพสีทอง 9 ส.ราชวงศ์ 10 แดงวีโก้ 11 โชคประเสริฐ 12 แอดเทวดาบวกวัยรุ่น T2A 13 กุ้งอีสาน 14 กุ้งเจริญทรัพย์ 15 เทปา 99 16 ส.แท็กเตอร์ 17 สามเทพ 18 วุฒิชัยเบิกฟ้า 19 อ.เฉลิมพลนะครับผม บวกดงปิดแน่นอนเลยครับ เดาเอา <laughs> อ่ะ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าฐานนะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวครับ เป็นหมัดเด็ด หมัดเด็ดทางสูงของลุงหลอด FC ครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนครับ 19 บั้ง 19 หมัดเด็ด ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า ตุตุเบิ่งเกิบนะครับ กินกันลูกพาดนะครับ หมายเหตุไหลจำดินจาวนะครับผม ค่าบักเงาะ บักทุเรียนหาเพียงๆนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม แล้วเจอกันนะจ๊ะสมาชิกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ